จาก Kuruma นะครับวันนี้นะครับประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ hyundai h1 นะฮะ ติดตั้งทั้งสองบานนะครับซ้ายขวานะครับ เป็น soft close ด้วยนะครับประตูดูดนะฮะ ประตูดูดนะครับ เปิดปิดจากด้านในได้นะครับ เปิดปิดจากด้านในได้นะครับสวิตช์ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เปิดปิดจากด้านในได้นะครับ ดึงออกประตูดูด นี่ครับ พร้อมระบบกันหนีบนะครับตัวนี้ กันหนีบได้นะฮะ กันหนีบนะครับตัวนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์กันหนีบตรงนี้นะครับ ครับผม มีสวิตช์เปิดจากด้านในด้วยนะครับ สวิตช์เปิดจากด้านในรถนะครับที่ฝั่งคนขับนะครับ มาดูบานคนขับบ้างครับตัวนี้ บานขวานะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับทั้งซ้ายและขวา hyundai h1 นะฮะ กันหนีบนะครับ กันหนีบนะครับ ประตูดูดด้วยนะครับประตูดูดนะครับผม แล้วก็ตัวนี้มีแคนบัสป้องกันด้วยนะครับสตาร์ทรถเข้าเกียร์ P ถึงใช้งานได้นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ ซ้ายขวานะครับ นี่ครับ เปิดได้นะครับตัวนี้ แล้วก็สวิตช์ที่ประตูนะครับ มีทั้งซ้ายทั้งขวาเช่นเดียวกันนะครับสวิตช์ที่ประตูนะครับ เปิดจากด้านในได้ด้วยนะครับตัวนี้ ที่มือจับเดิมนะครับเปิดปิดได้นะ ที่ตัวนี้ ที่มือจับของเดิมปิดเปิดได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ hyundai h1 นะครับสวัสดีครับ